นานนานเจอกันทีละครั้ง ความหวังละทบกระเทือนเลื่อนลอย ชายเอ๋ยเจอกันแต่วันบ่อยๆ ความรักน้อยๆละให้มันลอยไปเลย จนเอ๋ยแสนจนละจนใจรักเธอไม่ได้ชม ถ้าเป็นดอกไม้คงจะได้เด็ดดม ถ้าเป็นดอกไม้คงจะได้เด็ดดม รักเธอเมื่อไรจะได้ชม ลอยตามลมและไปตามเปล่าลอยลอย หอมเหมือนกลิ่นดอกลอย ล่องลอยละไปตามสายลม ใจเอ๋ยอยากรวนชวนชม ลอยตามลมและไปตามเปล่าลอยลอยชะนีน้อยห้อยโหนจะคิดถึงผัวก็สลัวเร็วไว อุ๊ยเธอมารักกับฉันบ้าง อุ๊ยเธอมารักกับฉันบ้าง เมื่อไรจะถึงฝั่งฉันยังอุตส่าห์คอย เมื่อไรจะถึงฝั่งฉันยังอุตส่าห์คอย